สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีพี่น้องเราทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องวุฒิชัยอะไหล่ยนต์วุฒิชัยของถูกเช่นเคยครับ วันนี้ผมพา เอฟ ซี เราพาพี่น้องเรา มาอยู่ที่จังหวัด บึงกาฬนะฮะ จังหวัดบึงกาฬ โอ้เสียงล็อกกี้เป็นเอกลักษณ์จริงๆพ่อสวัสดีครับอ่าสวัสดีพ่ออย่างเป็นทางการก่อน นี่ครับ ไปหาผมบ่อยมาก แล้วก็แมคโครคันนี้ก็ซื้อกับผม แล้ววันนี้พ่อบอกว่าอยากจะปลดระวางอยากจะพักเหนื่อย แม่นว่าพ่อ
ครับ
อยากจะพักเหนื่อยก็เลยล็อตนี้มีสามคัน พ่อก็เลยบอกว่าอ้าวมาเอาไปเนี่ยหามีพี่น้องเพิ่นอยากเอาไปใส่ตัวรถใส่ดีป่ะพ่อรถเท่า
โอ้ยว่าสิบ่ดีใส่ดินอัดเต็มหนึ่ง
เนอใส่ดินอาตินมีแอร์พ่อมาคันนี่
ว่าง แอร์พามเนี่ยแค่ที่นี้นี่
เอออะไรมามามาเอาพ่อพ่อโชว์ก็ได้นะเดี๋ยวให้พ่อเขาโชว์นะครับ นี่นี่ได้กุญแจแล้วครับพ่อจะโชว์ให้ดูนะ พ่อสตาร์ทแล้วขึ้นดำเลยเด้อ จากผมออกบ้านมาประมาณแปด เก้าโมงเช้าครับตอนนี้เวลา จะบ่ายสามแล้วโอ้คือเสียงดังมวนเถอะ เสียงเครื่องน่าจะ หก บี ดี นะ หนึ่งร้อยหกสิบห้าขึ้นไปนะเสียงเครื่องอ่ะ เนี่ยอ่าพ่อจะยิงดำแล้วครับจะยิงดำแล้ว โอ้ The Show The Show ครับโชว์แบบเห็นๆกันเลยครับอ่ะไปดูกันครับมา ว้าว ยิงแล้วนะครับนี่ พื้นดำก็มี ผุมีอะไรหน่อยนะครับ ถ้าอยากให้ดีแต่งดำหน่อย ชัดซีถือว่า ถือว่าใช้ได้นะชัดซีนะ เฟืองท้ายเป็นสองร้อยนะครับ อ่ะ พ่อเขาเปิดแอร์แล้วครับมีแอร์ด้วยนะมีแอร์ด้วย ดูนะครับ เอาตามสบาย ดำเก่งอยู่นะเนี่ย
ถ้าทำได้
ดำเก่งอยู่นะพื้นดำก็มีนิดๆหน่อยๆครับ พื้นอยากผุจังหน่อยนะพ่อเนาะ
ขึ้น พอมันมันขาดก็เสีย
อ๋อขาดรอยเชื่อม
เพราะว่าไม่โค้ไม่โค้ดึงซื่อๆ
แมคโครดึง
ครับ
เอาแต่งเติมเอาจังหน่อยสำหรับผู้เพื่อนจะเอาไปใส่เนาะ
โอ้ยบ่ยากเลยมันไหลดีอยู่
<laughs> มันไหลได้อยู่
เนี่ยแอร์มันรับอยู่
อ่าอันนี้เสียงแอร์วะพ่อนี่
แอร์เปิดไม่ได้แล้ว
ฝั่งนี้เปิดไม่ได้นะครับ ช้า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 ๆไม่ต้องรีบครับ อ่ะมาดูเครื่องครับ
เอาไฟฟื้นไฟว่าผม
มาครับมาดูเครื่องกันทีนี้ เติมน้ำมาพ่อ
เติมน้ำไว้เดี๋ยว
ไม่ได้เติมน้ำไว้ครับพ่อบอก อ๋อ เครื่องครับโอ้เสียงเครื่องดีครับ power เรียบร้อย น่าจะ หก บี ดี นะเท่าที่ผมดูนะ น่าจะเดี๋ยวดูเกียร์นะครับ เครื่องสวยนะฮะเกียร์ เกียร์ล็อกนะครับ เกียร์ตารางนะ เกียร์ล็อกนะ อ่าเกียร์ตารางน่าจะห้าเกียร์หรือหกเกียร์เนี่ย ดูไม่ชัด แต่เสียงเครื่องแน่นครับคอมแอร์เดี๋ยวไปดูก่อนว่าเย็นไหม พ่อจะให้ผมขับกลับอ่ะคันเนี้ย
ครับไปเลย
ขับกลับเอาเลย <laughs> เดี๋ยวดูแอร์ก่อนเย็นไหม แอร์เย็นไหมพ่อ อ้าวแอร์เย็นนะ <laughs> แต่เป็นตู้แขวนแบบนี้ครับ สภาพหัวก็อย่างว่าเนาะ อ่าโอเคคันนี้ผ่านไป เรียบร้อยพ่อดับเครื่องเลย เดี๋ยวไปเมืองรถแมคโครป่ะนี่ไปลองแมคโครป่ะกับเทรลเลอร์ อ่ามาครับ รถดำคันนี้ผ่านไปนะ ดูแมคโครครับ คันนี้มีใครจำได้มั่ง ที่ผมลงไปสองแสนกว่าบาทตอนนั้นน่ะ แล้วทีนี้พ่อเขาบอกว่า ตัวเดินมีปัญหาก็เลยซื้อตัวเดินมาเปลี่ยนใหม่นะครับ ซีลกระบอกก็น่าจะซึมหน่อยนะครับช่วงนี้ อ่า นี่ วันนี้ก็จะ ติดตัวนี้ไปอีกตัวหนึ่งนะครับดูก่อน พ่อเปลี่ยนตัวเดินแล้วนะครับ สองร้อยรุ่นสามนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวให้พ่อเขาใส่แบตเตอรี่ลองก่อน จะเป็นยังไงนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูตัวนี้รอครับมา สิบล้อเทรลเลอร์ที่พ่อเขาซื้อมาใส่ตัวนี้เนาะ อ่ะมาดูครับทีนี้ ที เอ็กซ์ ที เอ็กซ์ เผาเดียวนะครับ ซีถือว่าใช้ได้ อ่า จัดซีถือว่า ใช้ได้ครับ หัวก็ถือว่าดูดี รังอะไรวะเนี่ย เนี่ย รังอะไรอะ รังต่อเหรอ หรือรังอะไรนะโอ้ เจอแต่แบบนี้เว้ย เจอแต่แบบนี้อ่ะ ใครจะกล้าเข้าใกล้แบบนี้ต้องถามพ่อก่อนว่ารังอะไร สวยอยู่นะ แท็กซี่ก็ถือว่าดูดีนะ เนี่ยครับ แท็กซี่ถือว่าดูดูดีครับพ่อก็บอกว่าขับได้วิ่งได้ปกตินะ เครื่องอะไรต้องดูอีกครั้งหนึ่งก่อน พื้นก็ ธรรมดาครับ โอ้พ่อมีตัวช่วยในการสตาร์ทครับอ่ะดูเดี๋ยวพ่อให้เขาจัดการ เดี๋ยวเรามาดูเทรลเลอร์คันนี้รอเลย นะฮะ ประสบการณ์เยอะไหมเทรลเลอร์คันนี้ เดี๋ยวเพิ่งเวียนหัวนะครับ เออ ดูเกียร์ น่าจะเกียร์คล้ายๆกับพวก เกียร์ หก บี บี ธรรมดานะเนี่ย เดี๋ยวค่อยดูอีกครั้งหนึ่ง ว่าเครื่องอะไรกันแน่ เดี๋ยวพ่อเขามาเปิดให้ดูผมไม่กล้าเปิดอะ <laughs> ไป เราไปดูแมคโครกันครับ อ่า แบตเมิร์ดป่ะพ่อ
แบตแบตลูกนึงนะมันจอดรถชั่วโมงติดได้ชั่วโมงอยู่เด้
เออ
มันไปเสื่อมลูกนึงนี่
มันก็จะมาเบิดมือนี่แหละผมว่า
แม่
<laughs>
บวกลบคูณหาร
อันนี้ตัว
แป๊บเดียว
ตัวจ้ำสตาร์ทป่ะพ่อนี่
แมน
ว่า
อยากได้บ่
อ้าว
อ้าวมือได้หรอ
ถ้าเฮาบ่อันนี้เฮาคาบกับขวดสตาร์ทเลยได้บ่
ได้เดี๋ยวนี้ผมพอหาหน้าที่ได้นี่ผมติดได้เบิ่ง
เสียบปลั๊กไฟฟ้าเล่นบ่นี่
ครับผม
อ้าวขอท่า อันนี้ซ้ำเอาโอนนี่ตัวชาร์จมันบ่บ่แม่นจำสตาร์ท
ครับตัวชาร์จชาร์จหาหน้าที่
ชาร์จประมาณห้านาที
สองนาทีก็ได้ถ้าไฟมันนั่นนี่ถ้าไฟเปียกเพื่อกัน
อ๋อ ผมนึกว่าจำสตาร์ทแบบที่เขาโฆษณาในอันโทรทัศน์
บ่อันนี้ชาร์จได้ที่ละหมอ อันนี้ผมจำหมอเดียว
อืมเดี๋ยวเอาจากนาทีหนึ่งบ่พอข้าสั้นในช่วงเวลาน่ะเขาไปเบิ่งเครื่องนี่มันมีห้างอีหยังบุพอว่าเบิ่ง
ติดอยู่
บ่เดี๋ยวมันมีคือห้างตอนี่
ไหนล่ะ
อยู่หน้ารถอ่ะ
โอ้ยนี่เลยเหรอ ไหน
บ่อยู่เนี่ยมันแม่นห้างตอหรือห้างหยัง นั่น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  นั่นน่ะ ไล่ๆอยู่หน้าหมอน้ำน่ะ ห้างหยัง
โอ้ห้างต่อตัวนี้โอ้ยสิรวยตัวนี้
ฮะ เออ
รวยรวยรวยแต่ต่อมาเฮ็ดใส่แล้ว
มันแมนบ่
แม่น
สำหรับผมนี่ผมย่านเดี๋ยวนี้
ย่านว่าไปหยังมันหูหยังตัวนี้
หูมันบ่
นี่เลยน่ะ
เอาหูกับหูอ่าดูครับแม่มันออกไปละมั้ง
มันบ่มีเราไม่ตัวเดียวเลยโอ้ยเฮียขึ้นมาเนี่ยเฮีย
ฮะ อันนี้ครับดู เนี่ย
ผมก็เปิดดูบ้านนี่มันหูตัว
บ่
บ้านเปิดอยู่เด้
เอ่อหก บี บี
โอพีบี
นี่การสตาร์ทได้ครับได้ปกติ
ได้ครับ
ปกติทุกอย่าง
ครับได้เลยเลยสตาร์ทตุ่มเลย
สตาร์ทตึมเลยแบตบ่มีบ่
มีอยู่ในบ้าน
เออบ่เป็นหยังมือเขามาใหญ่ผมแล้วจะเอาแบตมาใส่มัน
แม่นแบตมีฟุตหนึ่งของมันเลย
เอาคนบ่อยู่เขาเอาไปกินหมดนะแม่เนาะ อ่าครับ
อันนั้น ตะกี้หมอหมอรถดำเนี่ยมันอยู่หมอนี่
ดู อืม
หมอชุดนี่มันสิบ่ค่อยดีผมยังไว้หลายมือยังเป็นได้อยู่
เออเออ
ผมมันมันไดบ่ชาร์จตัวนี้ว่าฟังซื่อ
โอ้ไดบชาติสิบล้อนี่ไดบชาติแม่นบ่พ่อ
ภาษาจอดคืนหนึ่ง
อืม
ไปติดเอากระไดอยู่
อ๋อ
อืมเพราะว่าไดมันบ่อันนี้ บ่แล้ว
สตาร์ทได้ยังนี่
ลองมึง
ลองดูซิ จากที่คาบไว้ นี่มา ยังยังยัง
มันโดนมือบ่
ยังไม่ถึงยังไม่ถึง เอารอไปก่อน อ่ะระหว่างที่ชาร์จแบต เดี๋ยวคุยเล่นกับพ่อเขาก่อนนะครับ มาครับ
กาฬสินธุ์ของเก่า
อ่ะมาลองดูซิ จะติดไหม อ่าติดแล้วครับเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมพ่อถอยมาเลย ควันไม่มีเลยนะ ควันไม่มีเลยดู อ่า นะครับ อ่าทำงานยังเร็วเหมือนเดิมนะครับ อ่าหมุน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  หมุนหมุนครับหมุนหมุน หมุนหมุนเลย อ่ายังเร็วเหมือนเดิมนะครับเนี่ยบอกไว้ก่อน แจ๋วเลยตัวนี้นะฮะ ดูลองตัวเดินครับ นี่ นี่ เป็นไงเรา ปึ๊บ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  ไม่มีปัญหาครับแบบเนี้ยสบายครับ อ้าวทำงานเก่งจัง ราคาจะไม่แพงนะครับเดี๋ยวผมตั้งราคาไม่แพงครับ อ่าดูเดินสวิงครับใช้ได้เลย อ่าดูโซ่ฝั่งนู้นครับทีนี้ ตึ๊ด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 สบาย อ่าแจ๋ว เยี่ยมครับแบบเนี้ย เครื่องยังเหมือนเดิมครับ อ่าครับ เอครับว่า สวยงามครับ อ่ะโอเค ไม่น่ามีปัญหาอะไรครับ ราคาเบื้องต้นก็คุยกันแล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านครับคันนี้ ได้แน่ครับชุดนี้ไปเจอกันที่ร้านเดี๋ยวผมคุยราคาชัดๆอีกครั้งหนึ่ง แล้วจะมาสรุปนะครับว่าสามคันเนี้ย รถดัมแมคโครแล้วก็เทรลเลอร์หน้ายาวคันนี้ จะกลับร้านกับผมวันนี้ไหมนะครับ อ่ะ แต่ผมว่าน่าจะได้กลับร้านอ่ะไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะ รายละเอียดเดี๋ยวไปดูรายละเอียดแบบชัดๆอยู่ร้านอีกครั้งหนึ่งนะฮะ แต่รถแมคโครก็ยังเก่งเหมือนเดิมนะครับถือว่าเก่งครับสำหรับรถสภาพแบบนี้ราคาอย่างนี้นะครับนี่ หมุนครับหมุนหมุนหมุนครับหมุนไปแล้วครับหมุนครับ หมุนหมุนอย่างนี้เลย แจ๋ว รู้เรื่องครับแบบนี้ ฮะ เปิบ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 ดูครับดูดูดูสวิงหมุน ดูสวิงหมุนนะ งานเล็กงานน้อยคันนี้แจ๋วมากครับอ่าดูครับดูเลย เรียบร้อย อืม โอเค ดูครับ เออเดี๋ยวขึ้นเทรลเลอร์ได้กลับบ้านเรานะฮะ พ่อ ค่ำยกล้อดิ อ่าค่ำยกล้อนะ ดูดูยกล้อครับดู ชูเอวครับชูเอวชูเอวนี่โอ้ เยี่ยม สุดยอดพอก่อนพ่อพ่อ อ่า โอ้สุดๆครับ โอเคเรียบร้อยฮะ มัน เรียบร้อยครับ ก็เดี๋ยวผมคุยสรุปยอดกับพ่อแป๊บหนึ่งนะครับว่าสามคันนี้ จะย้ายไปอยู่กาฬสินธุ์เหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ อ่ายังคือเก่าอยู่เลยพ่อ เออเออคือเก่าเป๊ะๆ <laughs> อ่าควันไม่มีเหมือนเดิม
เติมเครื่องรักษาดีน้ำมันเครื่องเปลี่ยน
เหมือนเดิมครับ เฮ็ดเฮ็ดงานเฮ็ดงานเบิดมือเป็นยังไงบ่ฮ้อน
น้ำไม่ได้เติมครับ
อ๋อ
เออบ่มีห้อน
บ่มีฮ้อนระบบดีเบิดเหมือนเดิม
โอ้ผมใส่ไม้ตัวสายตัวน้ำมันขับก็ใช้สายไม้เดิมที่ล่ะ
โอ้น้ำมันกลับยังใส่สายไม่หมด
ใส่แล้วน้ำมันขับ
นี่แหละครับพ่อเขาเป็นช่างเนาะ เขาทำใหม่หมดเลยนะครับ
สายนี่ สายนี่มันน้อยนิดเดียว
อ่า
มันกลับจ้า
มันกลับช้า
เออมันเป็นมาไว้ลูกถามตัว
พ่อเลยเปลี่ยนไหมเป็นสายไง
เปลี่ยนไปเลยครับ
อ๋อมันก็เร็วขึ้น
ส่วนมากส่วนมากเขาจะแตกตัวนี้
เออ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 
ส่วนมาก เพราะว่าน้ำมันมันตันมันแน่นเตอะมันมาบ่ได้
อ๋อ มาบ่ได้กระดันเลย
มันดันกับสิ้นแตก
สิ้นหัวบ่พ่อนี่
เข้มแต่เก่าหมดแหละ
อ๋อซึมแต่เก่าแต่ก็บ่น่ามีปัญหาหยัง
ก็เด็กตรงไหน ครับ เล่นไปเก่าครับ
โอเคเรียบร้อยครับ ก็ไปเจอกันที่ร้านเช่นเคย เสียงท่อไอเสียบ่
ไม่เสียดิ
อ๋อ เสียงท่อไอเสียครับถ้าท่อไอเสียแน่นก็จะไม่ดังครับ คือฝั่งนี้ฝั่งนี้ไม่มีตัวรัดท่อไอเสียมันก็เลยขยับได้ดูดูดูเดี๋ยวพ่อเขาจะดันขึ้นให้มันเสียงหายนะ อ่าโอเคโอเครู้เรื่องพ่ออ่าเดี๋ยวไปรัดไปรัดลงหรือไม่งั้นก็ลองให้มันหายดิ้นอ่ะ โอเค ถ่ายคลิปแล้วพ่อดับเลยดับเลย ดับเลยดับเลยพ่อ เรียบร้อย เออยังเหมือนเดิม
โอ้ยเจ๋งกว่าเก่า
เจ๋งกว่าเก่าพ่อม
แม่น
เออพ่อปรับปรุงไปหลายอย่าง
ตัวเดินไหมนี่ตัวเก่านี่
อืมนี่ตัวพ่อที่เขาเปลี่ยนหอกนะครับนี่ตัวเดิน
ตัวเก่า
ตัวเก่านะครับเนี่ย
ตัวเก่ามันขัดขัด
นี่ นิ้วมันขัดมันป่ะพ่อ
ครับเปลี่ยนออกแล้วนี่มาใส่ใหม่แล้วนี่
นี่คือตัวเดิมครับ นี่ซื้อตัวใหม่มาใส่เรียบร้อยนะฮะ
รุ่นเดียวกันเป๊ะไม่ได้ตัดเลย
เอ อ
สร้างมาจากกรุงเทพพุ่น
นะ สั่งจะเขียบ
อ่าซื้อของเชียงกรุงเทพครับ
เออ
บ้านเฮาบ่ได้หรอก
บ้านเฮาบ่มี
มีกับมันก็บ่คือกันบ่ได้
มันบ่เด่นป่านนี้
มันสิมาตัดอีกก็บ่ได้อีก
อืมมาตัดต่ออีก
มาใส่สองข้างอีกเสียสายอีกโอ้เสียเงินหลายก็เสียหน่อยละ
เออก็นี่เอาตัวตรงๆกันมาใส่เลยจบง่ายดี
มาใส่เลย
อ่ะโอเค ราคาเขาก็ตามที่เขาคุยกัน
ครับผม
อ่าอ่าตามนั้นปิดปิดการซื้อบอลปิดการขายเลย <laughs> พ่อวันนี้ผมมาซื้อก็ขอบคุณพ่อหลายๆเด้อมีอย่างที่คิดที่คิดทอดกันอ่ะเดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยวุฒิชัยอะไหล่ยนต์วุฒิชัยของถูกถูกจริงการันตีจากผมวุฒิชัยอะไหล่ยนต์นะ
โอ้ไผไปซื้อคันนี้ไผเห็นมันโคเปียวเลยน้ำเปียวรถ
ศูนย์แปดเจ็ด เก้า ห้า เก้า สอง สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า หก หก สี่ สามแปดสองหก
อันนี้คนเล่นนั่นไผอยากได้เปียวเลย
วุฒิชัยอะไหล่ยนต์กาฬสินธุ์ขอบพระคุณทุกท่าน มากๆครับพ่อขอบคุณครับ
ครับ
วางไหนก็พ่อไผเรียนแมคโครวางไหนก็
ไผเล่นแมคโครไปน้ำเปียวรถไผไปตักดินใส่ดำน่ะ
เออ
เปียวเลยเออ รถคันนี้รับประกันเลยน้ำมันเครื่อง
<laughs> โอเค รับประกันไม่ต้องห่วงขอบพระคุณทุกท่านมากๆครับหนึ่ง สอง สามเจอกันที่ร้านนะครับ